อีกไม่สักครู่ ถ้าผู้มีอย่างนี้ทรงมรรคทรงผล ทรงธรรมทรงวินัยลูกศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองไปอีกยาว ทีนี้มันไม่ค่อยมีดูก็ดังที่เห็น พ่อแม่ครูก็เอาศาสนาอื่นศาสดาอื่นเข้ามาครอบงำไปหมดเลย สมควรไม่สมควรสร้างก็สร้างไปหมดไม่รู้ว่าเป็นอะไร พระพิฆนมฆเนศ หรืออะไรต่อมีอะไรก็เต็มวัดวารามไม่รู้ว่าจุดไหนพญานาคบ้าง พระอะไรบ้างที่อยู่ในศาสนาอื่นศาสดาอื่น มารวมในวัดวาอารามแล้วตั้งศาลไว้กราบไว้ไหว้ แล้วจะให้เจริญรุ่งเรืองได้ยังไง มันก็ไม่มีในหลักคำสอนของศาสดาตัวเองที่จะให้ไปนับถือพวกนั้น ที่ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยไม่ใช่พระพุทธเจ้า มันก็ไม่ลงใจอีกนะลูกนะ ถึงจะเป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้มีคนเคารพกราบไหว้มากพ่อก็ไม่ลงใจพ่อพูดตรงๆถ้าผู้นั้นไม่ถือธรรมถือวินัยเป็นใหญ่ไม่เอาธรรมเอาวินัยเป็นใหญ่ ก็แสดงว่าไม่ใช่ครูบาอาจารย์ เพียงแต่บวชมาเพื่อลาภสักการะยศถาบรรดาศักดิ์เพื่อความสรรเสริญเยินยอ นี่ลูกนี่เรื่องของเรื่องมันงั้นหลวงปู่มั่นจึงถูกประทุษร้ายอย่างหนักสร้างกันในช่วงที่ออกมาประกาศศาสนา ในการทำธุดงควัตรสิบสามให้เกิด กับหลวงปู่เสากันตสีโล มันก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะลูกจนถูกเจ้าคณะจังหวัดต่างๆเออหาเรื่องราวใส่และไปขาดไปทุกจุดว่าห้ามใส่บาตรพระกลุ่มนี้เพราะว่านอกลู่นอกทางนอกธรรมนอกวินัย มันก็หากเป็นมาตั้งแต่สมัยหลวงปู่มั่นนี่คือยุคปัจจุบัน ไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะเพิ่งเราเป็น แต่ว่าถ้าไม่มีมารพวกนี้บารมีลูกก็ไม่เกิดนะถ้าจะพูดตรงๆถ้าจะทำอะไรขึ้นได้มัน สบายเลย สงบเงียบไปเลยแล้วลูกก็ไม่ได้บารมี นี่คือการสร้างบารมีของลูกต้องสร้างแบบนี้ไงต้องมีพวกมารพวกนี้เข้ามาผจญลูกต้องสู้ รวมกันเป็นหนึ่ง ขันติความอดทนเพียรพยายามเพื่อฟันฝ่าอุปสรรคพวกนี้ไปออกไปให้ได้ โดยใจตั้งมั่นเป็นสมาธิระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ตลอดในการสร้างบารมีของพระองค์และพระสงฆ์สาวกทั้งหลาย นั่นลูกนั่นลูกจึงจะได้บารมีนะไม่ใช่ว่าทำอะไรขึ้นจะสบายทำอะไรขึ้นจะสบายลูกจะได้บารมีที่ไหน เพราะเรามีสร้างก็ต้องสร้างกับคนชั่ว ถ้าจะพูดถึง ถ้าไม่ถ้าไม่มี แล้วพระพุทธเจ้าจะถ้าบอกว่าบารมีสร้างกับคนดีโดยถ่ายเดียวแล้วทำไมพระพุทธเจ้าจึงสร้างคู่กันมากับพระเทวทัตก็แสดงว่าบารมีก็สร้างกับคนชั่วด้วยและก็สร้างกับคนดีด้วยนั่นเรื่องของเรื่องมัน ไม่ใช่ว่าจะสร้างกับคนดีโดยถ่ายเดียวถ้าสร้างแต่ดีโดยถ่ายเดียวแล้วเราจะรู้ชั่วได้ยังไง เราจะตรัสรู้ได้ยังไงถ้าไม่รู้ชั่วและไม่รู้ดีก็จะตรัสรู้ได้ยังไง มันต้องรู้ชั่วรู้ดีรู้เหตุรู้ผลรู้แห่งการสมควรมันจึงได้นะลูกนะ อย่างนั้นการที่เราจะลงพระรูปนั้นรูปนี้ครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ก็ต้องดูกันซะก่อน ที่พ่อเคยประกาศไว้นั่นแหละ ว่าถ้าพระเถรานุเถระรูปไหน ที่เรากราบ หรือหมู่คณะ ครูบาอาจารย์ผู้มีพรรษามากกว่าเราที่เรากราบเราไหว้ ผู้มียศถาบรรดาศักดิ์หรือไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ ที่กลุ่มนั้นถ้าเรากราบถ้าเราไหว้ ถ้าพระกลุ่มนั้นไม่ทรงธรรมทรงวินัย ขอให้พระกลุ่มนั้น จงวิบัติความหายนะจงเกิดนะ ทำไม พ่อแม่ครูจึงไม่ยกหลักธรรมหลักวินัยขึ้น เอาตัวนี้เป็นการสอนลูกสอนหลาน ถ้าตัวนี้เป็นการสอนลูกสอนหลานเทวดาในหมื่นโลกธาตุแสนโกจักรวาลก็จะรวมตัวกันเป็นหนึ่ง พละกำลัง การตรัสรู้ของโพธิญาณ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐม ก็จะไหลรวมกันเป็นหนึ่ง เมื่อพละกำลังของพุทธเจ้าไหลรวมกันเป็นหนึ่ง ประกอบกับเทวดาที่มีอายุมาก จะรู้เห็นพระพุทธเจ้าองค์นั้นบ้างองค์นี้บ้างนั่นแหละถึงบอกว่ากำลังของพระพุทธเจ้าจะสามารถรวมกันเป็นหนึ่งได้ มีอยู่กี่ล้าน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 พระองค์ เพราะว่าพวกกายทิพย์พวกนี้พวกพรหมพวกนี้อายุยืนยาวนานมาก เหมือนอรูปภพนี่ ขณะที่พระพุทธเจ้ามันตรัสรู้ ขณะอยู่ในอรูปภพเฉยๆนี่พระพุทธเจ้ามันตรัสรู้ ต้องร้อยพระองค์จึงจุติจากอรูปภพ อย่างนั้นรูปภพนี่ เราต้องเข้าใจนะว่าไปอยู่ ขั้นชั้นสูง ชั้นสูงยกเว้นสุทธาวาสห้าชั้น ไล่ลงมาบางทีก็ ยังไม่ได้ออกจากพรหมโลกเลย อยู่นั้นเป็นหลายกับหลายกัน หรือเวลาที่หมดบุญจากพรหมโลกชั้นนั้นๆก็เลื่อนหรือเคลื่อนตัวลงมาจากชั้นต่ำ หรือจากชั้นต่ำก็เคลื่อนตัวขึ้นไปชั้นสูงเพราะว่าทำฌานทำญาณให้เกิด จะอยู่อย่างนั้นจะรู้เห็นพุทธเจ้าตั้งแต่ไหนแต่ไรมา อย่างนั้นเวลาที่ พละกำลังของพุทธศาสนาหมายถึงพุทธเจ้าแต่ละรูปแต่ละองค์ตรัสรู้นี่จึงไหลรวมกันทั่วสามแดนโลกธาตุนั้น พวกเทวดาสาธุการแต่ละครั้งสาธุการแต่ละครั้งมันจะเป็นพลัง มหึมารวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนไว้ เพราะว่ากำลังนี้จะหมดไม่เป็นหากแม้ไม่มีผู้ที่รู้จักหลักธรรมหลักวินัยเลยก็เฉพาะมนุษย์นี่ พระสุทธวาสห้าชั้นยังอยู่ ก็แสดงว่าพละกำลังองค์ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ยังอยู่ตลอดตลอด ถ้าเราระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ตลอดนำหลักธรรมหลักวินัยพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติรักษาไว้อย่างดีเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม โสตุโสเป็นโสตายลงที่นั่น อำนาจของพระรัตนตรัยก็จะสามารถช่วยพวกเราได้ เราก็สามารถแคล้วคลาดตลอดรอดรอดฝั่งและสมปรารถนาดังที่ตั้งปณิธานไว้ถ้าสิ่งนั้นไม่ใช่วิบากกรรมที่หนักเรียกว่าเขารู้กรรม โน่นลูกนั้น แต่แต่เดี๋ยวนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นดูนลันทาดินลันทานี่วิบัติพินาศเพราะว่าเอาศาสดาอื่นศาสนาอื่นเข้ามาเผยแผ่ ดังที่ศึกษาดู มีตำราเรียนดูฤกษ์ยามมีตำราอะไรหลั่งเข้ามาหลั่งเข้ามา พวกศาสนาฮินดู ก็เลยว่าพวกศาสดาพวกเธอไม่สามารถเออศาสดาพวกเธอนั่นเข้าสู่พระนิพพานแล้วไม่สามารถมาช่วยพวกเธอได้พวกเธอไม่มีลาภสักการะไม่มียศถาบรรดาศักดิ์หรอก พระก็เลยประชุมกัน อาจารย์อยู่ในวัด ประชุมกัน ในมหาวิทยาลัยนาลันทาประชุมกัน และเออ เราก็มีเหมือนกันว่า งั้นพวกเราก็จะสร้าง โพธิสัตว์ไว้กราบไว้ไหว้ จะได้ทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพ จากนั้นก็พากันเริ่มสร้างพระโพธิสัตว์ สร้างพระพุทธรูปสร้าง เจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรก็ต่อกันมาต่อกันมานี่พ่อศึกษาดูจริงแค่ไหนจะเชื่อหรืออ้างตำราแต่ก็ฟังหูไว้หู งั้นเมื่อลัทธิต่างๆเข้าสู่วัดวารามมีรูปปั้นของลัทธิต่างๆเข้ามา นี่เลยลูกทำให้พุทธศาสนาเสื่อมไป เพราะผู้คนที่กำลังนับถือพุทธศาสนาอยู่ จิตใจตั้งมั่นในพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เฝจาก พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เบนเบียง เบนเบียงจากพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เข้าสู่ จุดจุดนั้นที่สร้างขึ้นไว้กราบไว้ไหว้มีเจ้าพ่อเจ้าแม่เป็นต้น นั่นแหละก็เริ่มตั้งแต่นั้นแหละเมื่อลัทธิอื่นศาสดาอื่นเข้ามา รูปปั้นหุ่นปั้นนั้นก็เป็นของลัทธิอื่นศาสดาอื่นหรือหากแม้นว่า จะเป็นในพุทธศาสนาแต่รู้ได้ยังไง ว่าพระพักพุทธเจ้า พระโมคคัลลาสารีบุตร พระศรีวลี และอัครสาวกต่างๆเป็นยังไง นั่นเดี๋ยวลูกพูดเรื่องเอตกะด้านนั้นด้านนี้เป็นยังไง พระอุปคุตเป็นยังไง พระสักกจายนะเป็นยังไงพระมหากัสสปะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าที่เราปั้นขึ้นมันไม่เหมือนล่ะหรือหากแม้นเหมือนแต่แต่ละรูปแต่ละองค์ก็เข้าสู่พระนิพพานแล้ว ไม่มีจิตวิญญาณ อีกแล้วเพราะดับแล้วซึ่งวิญญาณล่ะ พวกที่เข้าไปสถิตในหุ่นปั้น ที่เป็น อิฐหินปูนทรายนั้นคือใครล่ะ พวกที่ถือพวกเทวะ ที่เขากราบที่เขาไหว้ เขาจะปั้นปั้นหุ่นแบบไหนก็วิญญาณก็ก็ไปสิงสถิตอยู่ที่นั่นก็เกิดอาเพศต่างๆเกิดขึ้น ในพระพุทธศาสนาก็หากไม่แตกต่างกัน เราปั้นขึ้นนี่ แล้วสถิตการสถิตของวิญญาณล่ะคือใคร รู้ได้ยังไง ไม่งั้น ที่ลูกศิษย์ลูกหาที่มากราบหรือลูกศิษย์ลูกหาที่มาอยู่กับเรา เคยไปอยู่กับครูบาอาจารย์เคยไปอยู่กับสำนักต่างๆสำนักแม่ชีผ้าขาว ที่ทรงร่าง ร่างทรงของสิทธัตถกุมารล่ะร่างทรงของพระพุทธเจ้าล่ะแล้วมีได้ยังไง นั่น ลูกผู้ศึกษาความรู้ดูเนี่ย ว่ามันเป็นสิ่งที่ น่าคิดสำหรับพุทธศาสนาเรา ถ้าทำขึ้นอย่างนี้มันก็จะไปอย่างนี้ต่อไปไปอย่างนี้ต่อไป เพราะว่าวิญญาณเนี่ยที่เกิดดับเกิดดับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปครอบสามแดนโลกธาตุอยู่ไง การสติของวิญญาณ ด้วยความคิด ที่มีสัญญาเดิมมาแล้วไง สามารถเข้าเข้าสู่ไปสถานที่จุดนั้นบ้างสถานที่จุดนี้บ้าง และพวกเธอรู้ได้ยังไงว่า สิ่งที่ พวกเธอรู้เธอเห็นนั้นเป็นของแท้ล่ะ มันก็ทรง เจ้าแม่กวนอิมมันก็ทรงหลวงพ่อโตเอาไปมาทรงหลวงปู่มั่น ทรงหลวงปู่ฝั้นราชาโล ดังที่ลูกเขาเห็นนั่น ดังที่มาอยู่กับเรานั่น แล้วทำไมจึงมีล่ะก็หลวงปู่ฝั้นราชาโลเป็นพระอริยบุคคลเข้าสู่พระนิพพานแล้ว นั่น หลวงปู่มั่นก็เป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงสุดเป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานเพราะเป็นที่แน่ใจตายใจ ยิ่งสิทธัตถกุมารนั่น พระพุทธเจ้าบรมศาสดาเอกของโลกเข้าสู่มรรคนิพพานแล้วและเวลาเขาไปส่งแล้วแล้วทำไมจึงมีขึ้นมาได้ล่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมัน แล้วเขาก็กราบไหว้บูชาเทิดทูนกัน ไม่มีตัวบทกฎหมายและ คณะสงฆ์เข้าไปดูแลเลย ปล่อยให้เขาหาอยู่หากินอย่างนี้ นี่เรื่องของเรื่องมัน งั้นพุทธศาสนาที่แท้แทบจะไม่รู้ไม่เห็นเลย หลักธรรมหลักวินัยที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามพวกเราก็เพิกถอนบัญญัติเพิ่ม ก็ดังที่รู้ที่เห็นกันทั่วโลกดินแดน งั้นการที่เราจะลงใจพ่อแม่ครูสักครู่เราก็ต้องดูซะก่อน การที่จะลงใจในวัดวารามนั้นในการก่อสร้างก็ต้องดูซะก่อน ว่ามีสิ่งก่อสร้างที่นอก หลักคำสอนของพระพุทธศาสนาหรือไม่ นอกคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือไม่เราก็ต้องดู ก็ไม่ใช่ว่าตอนนี้ตีเตียนพ่อแม่ครูหรือหมู่คณะเดี๋ยวเราพูดตามความเป็นจริง ถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษาล่ะ เราเป็นลูกที่ดีลูกที่เลว จะให้ใครรักษาให้เรา มูลมรดกของผู้เป็นพ่อเราต้องรักษาเอง อย่างนั้นก็ให้พวกเปรตพวกผีรักษาดิเขาจะรักษาได้ยังไงเพราะไม่ใช่วิสัยของเขานั่นและไม่ใช่ศาสดาเขาไม่ใช่ศาสนาเขา อันนี้พุทธเจ้าบัญญัติก็ไม่กี่ข้อ เพียงเป็นพันๆข้อแค่นั้น มันก็ดูแลรักษาได้อย่างสบายนี่ถ้ามีความเคารพเทิดทูนมีความศรัทธา มีความละอายมันก็จะสามารถที่จะรักษาพวกนี้ได้แต่นี้ก็ดังที่ลูกเห็น นั้นวันนี้จึงคิดว่า